พิธาโพสต์ Facebook หวังกกต.รับรองสสโดยเร็วรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาของประเทศเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย PBS นะครับรายงานว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ Facebook ข้อความว่าผมและพรรคก้าวไกลยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำงานกับ SME ไทยทุกท่านในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและเป็นธรรมเพื่อคนไทยทุกคน หลังจากเมื่อวานนี้ได้ทำทีมคณะเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลเข้าพบกับสมาพันธ์ SME ไทยและมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจและแนวทางความร่วมมือและช่วยเหลือกับสมาพันธ์ SME นายพิธานะครับยังระบุความคาดหวังว่ากกต.จะเร่งรับรองสสเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นได้โดยเร็วนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำภารกิจเร่งด่วนในการฟื้นฟู SME ไทยให้กลับสู่จุดเดิมก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิดและสร้างเศรษฐกิจฐานรากไทยให้เข้มแข็งและเป็นธรรมให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนมาได้และช่วยติดตามนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ด้วยนะครับ